เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่ไปติดตามข่าวสารที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขามีการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อสุขภาพ at สวนป่ากำแพงเพชรประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ที่บริเวณสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ 77 พรรษามหาราชินีค่ะ ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลหนองปิง อำเภอเมืองค่ะ นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรท่านเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมปั่นเพื่อสุขภาพ at สวนป่ากำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ โดยมีนายสุวิทย์สันติวงศ์ชัยนะคะ ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร ในนามของคณะกรรมการฝ่ายจัดกิจกรรมปั่นเพื่อสุขภาพณสวนป่ากำแพงเพชร ท่านบอกถึงความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ โดยจังหวัดกำแพงเพชรเองเนี่ยได้มีการพัฒนาสวนป่าบริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการของจังหวัด ให้มีพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะมุ่งหวังให้เป็นพื้นที่สำหรับเด็ก เยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ตลอดจนจัดการแข่งขันกีฬา ซึ่งสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ ด้านการป้องกันแล้วก็ปราบปรามยาเสพติด พุทธศักราช 2565 ที่กำหนดแนวทางการปรับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ซึ่งการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเป็นแนวทางหนึ่งของมาตรการป้องกันปัญหายาเสพติด โดยในการพัฒนาสวนป่าดังกล่าว ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนเป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้เองนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรก็ได้กำหนดจัดพิธีเปิดการใช้สวนป่าสำหรับการออกกำลังกายอย่างเป็นทางการ โดยมีกิจกรรมพิธีเปิดป้ายสวนป่า แล้วก็มอบเกียรติบัตรให้แก่ภาครัฐภาคเอกชน ที่ให้การสนับสนุนการพัฒนาพร้อมกับการจัดการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ระยะทาง 4.02 กิโลเมตร แล้วก็การจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขา รายการกำแพงเพชร Mountain Bike ต้านภัยยาเสพติด 2022 จำนวน 7 รุ่นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือรุ่น Open ไม่จำกัดอายุ รุ่นอายุ 30-39 ปี รุ่นอายุ 40-49 ปี รุ่นอายุ 50-59 ปี รุ่นอายุ 60 ปีขึ้นไป รุ่นมือใหม่ และรุ่น Open หญิง สุดท้ายก็คือรุ่น 35 ปีขึ้นไปหญิงนะคะ ก็มีทั้งหมด 7 รุ่นด้วยกันเนี่ยได้ปั่นเพื่อสุขภาพ ได้มีการดูแลในเรื่องของปั่น นอกจากปั่นแล้วเนี่ยเป็นการรณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยคุณนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ